สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นุ่มมีโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดคุณลูกค้าค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆคุณลูกค้าค่ะวันนี้ซื้อ1ผืนแบบนี้คุณลูกค้าจะได้รับของขวัญของฝากของแถมถึง2อย่างเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าจะได้รับถุงผ้าแล้วก็มีกิฟต์น่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้ฟรีคุณลูกค้าค่ะจะได้รับของแถมทั้งหมด2ชิ้นนะคะจะมีถุงผ้าแล้วก็มีกิฟต์น่ารักน่ารัก1ชิ้นนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะกดติดตามกด Subscribe รับสิทธิ์จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยค่ะคุณลูกค้าคะผืนนี้ลายต้นสนสีชมพูผืนนี้ลายต้นสนสีชมพูสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบนะคะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายสั่งซื้อผืนนี้ได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาลายต้นสนสีชมพูราคาผืนละ690 บาทราคาผืนละ690 บาทค่ะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาผ้านะคะเขาบอกเลยว่าดีงามมากๆคุณลูกค้านำไปตัดผ้าถุงนำไปตัดกระโปรงได้เลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากเลยค่ะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยราคาผืนละ690 บาทราคาผืนละ690 บาทคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าขาชื่นชอบนะคะผ้าผืนนี้คุณลูกค้าขา690 บาทค่ะขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรตัดผ้าถุงตัดกระโปรงหรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกนำไปตัดกางเกงก็ได้นะคะคุณลูกค้านะแต่ทางร้านขออนุญาตแนะนำนะคะให้อัดผ้ากาวผ้าของเรานะคะจะมีความนุ่มผิวแล้วก็ทิ้งตัวมากๆคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถนะคะสั่งซื้อไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากให้นุ่มตัดเป็นกระโปรงให้อยากให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้คุณลูกค้าบอกได้เลยนะคะวันนี้นุ่มจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ด้วย 1,290 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะจากปกติ 1,490 บาทวันนี้ลดพิเศษสุดๆเพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะถ้าเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 หรือว่านะคะจะนำเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะคะไป add ไลน์ด้วย เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหมหรือว่านะคะคุณลูกค้าขามีแอปพลิเคชัน LINE คุณลูกค้าสแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวทางร้านนะคะจะ ดูแลให้นะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าถ้าเรามีแอปพลิเคชัน LINE อ่ะเวลาคุณลูกค้านะคะชอบสนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนคุณลูกค้าก็จะได้พิมพ์มาบอกไว้แล้วนุ่มอ่ะส่งรูป confirm ไปให้คุณพี่เลือกใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะอย่างเช่นชอบผืนนี้ใช่ไหมลายต้นสน สีชมพูรุ่น690 บาทแบบนี้พอนุ่มส่งรูปภาพนะคะภาพนี้ไปให้คุณลูกค้าบอกโอ้โอเคใช่เลยคุณลูกค้าขาแล้วคุณลูกค้าก็แจ้งชื่อที่อยู่ไว้แจ้งเพียงแค่ครั้งแรกครั้งเดียวแค่นั้นค่ะคุณลูกค้าขาข้อมูลของเราก็จะมีอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาดังนั้นค่ะขั้นตอนการสั่งซื้อขั้นต่อไปคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบลายแพรวาอย่างเช่นคุณลูกค้าชอบลายแพรวาอย่างเงี้ยที่เป็นผ้าตัดชุดแบบนี้ 490 บาทอย่างเงี้ยคุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อได้เลยโดยที่ทางร้านของเรามีชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไว้เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าก็สามารถนะคะเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยค่ะคุณลูกค้าคะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะทางร้านตอนนี้นะคะ 8,000 รีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมกันด้วยคุณลูกค้าค่ะถ้าชอบผืนนี้บอกเลยนะบอกว่ารับลายต้นสนสีชมพูรับลายต้นสนสีชมพู690 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวรอดูรอชมนะคะผ้าผืนต่อไปเลยจ้า